สวัสดีครับผมเบิร์ต EXPLORAR ครับ วันนี้เรามากันที่ร้านยางตานกนะครับ ไป วันนี้เราจะมารีวิวโช้คตัว GT Series ของ EXPLORAR เป็น monotube เริ่มต้นนะครับ ราคาย่อมเยาเพียง 17,500 บาท รวมใส่นะครับที่ร้านพี่นกรวมติดตั้งครับ ชุดนี้จะเป็น monotube สำหรับตัว Mazda BT 50นะครับ แล้วก็สามารถใส่กับพวก Ford Ranger T6 ได้ครับ แล้วก็ตัวอย่างเนี่ยก็เป็นพวกตัวFortuner Revo อะไรพวกนี้ครับอีซูซุมีใส่หมดเลย มีพร้อมขายเลยที่ร้านยางตานกนะครับ เข้ามาสอบถามได้ที่พี่นกเลยนะครับ ราคาพิเศษ 17,500เราจะมีตัวท็อปสุดด้วย ที่ร้านจะมีครบทุกรุ่นเลยนะครับ จะมีเป็น Running ST8 Running X นะครับ ล็อก 2.5 นะครับ ล็อกเป็น monotube ตัว 2.5 ตัวนี้น่าเล่นมาก เก็บรอยต่อถนนได้ดีมากนะครับ อันนี้สวัสดีครับคุณตีสวัสดีครับสนใจโช้ครุ่นไหนอยู่เลย
สวัสดีครับ พอดี เอาเอเวอเรสต์ที่โชว์รูมมาเปลี่ยนล้อเลนโซ่พอดีแล้วผมเห็นโช้ค
ครับ ครับ ครับ
EXPLORAR มีตรงรุ่นเอเวอเรสต์นะฮะ
ครับ มีครับ
มีตั้งแต่โฉมไหนบ้าง
มีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย GT Series
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ยันรุ่นล็อกเลย ตัวท็อปเลยเป็น mono 2.5 อันนี้
อ๋อ
เป็น
Next Gen เอเวอเรสต์ก็มี
มีครบครับ มีครบครับ
ครับอันนี้ผมเห็นเป็นของ
ในไลน์
Ranger T6
ใช่ครับ
T7 ก็คือใส่ของ Mazda BT-50 ได้ด้วย
ได้เลย ตัวนี้ตรงรุ่นเลย
อ๋อ
ตรงนี้ตรงรุ่นเลย
เป็น monotube
เป็น monotube 2.0
แล้วถ้าเอเวอเรสต์มีแก๊สนะฮะ
ครับ
เอเวอเรสต์มีเป็นโช้คแก๊สมีเป็นอะไรบ้าง
เป็น monotube แล้วก็มีเป็นที่เป็น sub tank ด้วย
อ๋อครับแทงครับแทง
ใช่ครับจะเป็น sub tank รุ่นนี้เลยตัวท็อป ล็อก 2.5 ราคาไม่แรงครับ
น่าสนใจครับผม
คุณภาพ รับประกันคุณภาพให้ 1 ปีนะครับ ก็ถ้ามีอะไรบางทีเราอาจจะช่วยเหลือลูกค้าได้ในปีครึ่งอะไรเงี้ยเข้ามาดูแลได้ครับ
นะครับแล้วต้องติดร้านไหนครับร้านเฮนกเท่านั้น
ติดร้านเฮนกได้เลยในปทุมมาได้เลยร้านเฮนกเลย ร้านยางตานกครับ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงยิ่งกว่าเซเว่นอีเลเว่นครับ
แนะนำนะครับลูกค้าที่ใช้ Next Gen Ford ออกที่ฟอร์ดปทุมก็ดีหรือออกในละแวกใกล้เคียงแวะมาดูที่นี่แล้วกันนะครับสำหรับโช้ค
ครับ
EXPLORAR
เอ็กโคลา
น่าจัดให้ผมเลยชุดหนึ่ง
ได้ครับโอเคเดี๋ยวผมจัดการให้โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
จัดเลยจัดเลยจัดเลย